โอ้มาเลยก็ลองเสียงให้ฟังเลยครับผมยังไม่ได้ทักทายสวัสดีพี่น้องเครื่องเสียงเลย แจ๋วครับ อาจารย์ลดเสียงเลยครับอาจารย์ โอ้สุดยอดครับ ผมมาเจอสูตรนี้ทีไรผมรู้สึกประทับใจมากครับตู้เบสเนี่ยสูตรดาวกระจายหรือ SNS นะครับ ตามที่พี่น้องเครื่องเสียงรู้จักกันดี วันนี้ผมอยู่ที่บ้านอะไรนะอาจารย์
บ้านสองห้องครับ
บ้านสองห้อง สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทีมงาน เย้นี่คนนี้เลยเป็นคนติดต่อผมไป คนนี้ก็ไปเจอกันที่งานช้างถูกไหมนันทวันเนาะตอนนั้น
งานช่างครับ ใช่ครับผม
เย้เกือบมีเรื่องกันแล้วเนาะนะ เขามีเรื่องอะไรกันก็เรื่องของเขาไปเนาะตอนนั้นเราไปดูหนังอย่างเดียวขอบคุณมากครับอาจารย์นี่คนหัวฟูนะเป็นคนติดต่อผมไปนี่ทำไมถึงอยากให้ผมมาครับอาจารย์
ติดตามมานานนะครับ
ติดตามมานานแล้ว ไม่มีโอกาสให้ได้มาสักที วันนี้ติดงานด้วยใช่ไหมนี่
ครับ
ทำอะไรครับ
ทัฟฟ้าครับ
ทำฝ้าโอ้ขยันจังเลยนะ
ก็สร้างครับ
มีเมียยังนี่ขยันขนาดนี้
ไม่ครับ
ไม่เอาหรอ เย้ทำไมวัยรุ่นมันนี่ไม่เอาเมียเลยบอก
ไม่มีใคร ไม่มีใครเอาอ่ะ
ฮะ อ๋อไม่มีใครเอาเย้ยังไม่ถูกยังเนื้อคู่ยังไม่เกิดหรือเปล่า
เออ
เหมือนบองดำเลยไม่มีใครเอา เอา
เดี๋ยวแม่ด่านะ
มารู้จักเจ้าของเครื่องดีกว่าครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำเลยครับอาจารย์ทีมงานอะไร
ทีมงานเปเล่ซาวครับ
เปเล่ซาวอยู่ที่บ้าน
อันนี้เจ้าของเครื่องเสียงครับ
เจ้าของกล้าเจ้าของ
นี่เจ้าของพี่ชายครับ
พี่ชายเนาะกล้า
ครับผม
present ไหมอาจารย์
อ่ะ
ยังตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ตื่นเต้นเนาะ
ครับ
อ่า
วันนี้ ได้มาอยู่กับทีมงานเปเล่ซาวอยู่ที่บ้านอะไรนะเมื่อกี้
บ้านสองห้องครับ
สองห้องตำบล
หัวงัว
ตำบลหัวงัวอำเภอสนมครับ
อำเภอสนมครับผมวันนี้มาอยู่กับทีมงานเขานะครับ โอ้เจ๋วมากครับมายังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยครับอาจารย์ลองเสียงให้ฟังซะแล้ว มาแนะนำเครื่องปรุงเลยดีกว่าครับอาจารย์ทั้งนั้น
โอเคครับ
เสียงพอเซิร์ฟๆแล้วเมื่อกี้ มีอะไรบ้างครับ
ก็ เป็น
หลัก
ควอดดิจิตอลของมาลานี่ครับ
ตัว DPA 260
ตัว DP ใช่ครับ260
P เนาะตัวนี้ตัว P
ตัว P ครับ
ครับผม
แล้วก็ power ของแบรนด์ Microtech
วันนี้ใช้ไมโครเทค 2 แท่น
ใช้ Microtech ครับ2แท่นวันนี้
MT 4008
MT 4800 2แท่นครับ
ครับผม ขับอะไรบ้างครับอาจารย์ตัวไหนขับอะไร
ตัวข้างล่างจะเป็นเบสครับขับเบสใช่ครับ
ขับเบส channel ละกี่ดอก
channel ละ2ดอกครับ
channel ละ2ดอกเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ตัวข้างบนจะเป็นเสียงกลางครับ
ตัวบน เสียงกลาง
เสียงกลาง channel ละ2ดอกเหมือนกันครับ
อ๋ออาจารย์เล่น3ทางบ่
เล่น2ทางครับ
เล่น2ทางอ๋อแล้วข้างล่างนี่แหละครับอาจารย์
ตัวล่างสำรองครับ
สำรองไว้โอ้
ครับผม
เจ้านี้ใช้ MT 4008 2แท่นแล้วก็ MT 4004แท่นหนึ่ง
ใช่อันนี้เพิ่งเข้ามาประจำการใหม่ๆครับ
กี่วันแล้วอาจารย์เนี่ย
เพิ่งเข้ามาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี้แหละครับ
อาทิตย์กว่า
ได้รีวิวเลยครับ
โอ้แสดงว่าเข้ามาเสร็จปุ๊บให้บองดำมารีวิวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ๋วเลยครับเอาแล้วพวกนี้ไม่ได้ใช้เลยใช่
พวกนี้ก็ ใช้บ้างเอาไว้สำรองชุดอีกชุดหนึ่งครับเผื่อออกงานชุดเล็กอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เผื่อออกงานชุดเล็ก
ชุด อนาล็อก
อันนี้ได้ให้เขาจูนไหมมารานี่
อันนี้ยังไม่ได้จูนครับยังไม่ได้
ยังไม่ได้จูน
จับ
อันนี้คือเราเซตเสียงเองเลย
เราเซตเสียงเองครับเซตเสียง
เซตเสียงเองก่อนเนาะ
ครับผม
แต่ยังไม่ได้จูน อ่ะระบบของอาจารย์ก็ประมาณนี้เนาะขุมพลัง
ครับผม
นี่ฮะ อ่ะ
นี่ก็จะเป็นของโปรยูโรเทคครับ
Pro Eurotech ตัวนี้ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
ก็ประมาณนี้ครับ
อันนี้สครับ
ได้ข่าวว่ามี power ไอ
ประกอบ power หม้อแปลงครับ
หม้อแปลงประกอบ
power ประกอบ
นะพาไปดูก่อนสิอาจารย์อยู่ตรงไหนมีแอบซ่อนด้วย
มีซ่อนอยู่ครับซ่อนอยู่
ทีมงานนี้ซ่อน power ไว้ข้างในอีก มีหมกครับ
มีหมก
โอ้ XT นี่ NPE ก็มีนะครับ
ครับแต่ว่าข้างในแปลงหมดแล้ว
อันนี้คือข้างในคือทำใหม่หมดแล้วครับ
อ๋อข้างใน modify ใหม่หมดแล้ว
โมใหม่หมดแล้วครับ
ครับผมอ่ะตัวนี
ตัวนี้ก็ modify เหมือนกัน
ตัวนี้ก็เช่นกันครับ
้ก็โมเช่นกันเนาะ2แท่นเนาะ
โมใหม่หมดครับ ใช่ครับ
โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋วอ่ะแล้วในกล่องอะไรครับอาจารย์
มิกครับ
มิก
ในกล่องเป็นมิกตัวเล็กครับ
ตัวไหนครับ
อันโต้ครับ
ตัวเล็กของอันโต
อ๋อของอันโต้
ครับ
นี่เสียงกลางชุดเก่าก็ยังอยู่นะครับเนี่ย
เสียงกลางชุดเก่าก็อยู่
ครับ
เจ๋วครับโอ้โห นี่ครับ
นู่นครับเจ้าของแบรนด์ครับนู่น
ไหน
นะครับ
เป็นคนทำครับเดินมาครับ
เนี่ยเจ้าของแบรนด์ครับแบรนด์ power
อ๋อคนนี้บ่
ครับ
อาจารย์ประกอบ power บ่
ใช่ครับ
โอ้
ช่างเบิ้มครับ
ช่างเบิ้มเนาะ เจ๋วเลย เดี๋ยวคุยกับช่างเบิ้มก่อน นี่มาแล้ว ช่างอยู่ที่ไหนครับอยู่บ้านนี้ไหม
อยู่บ้านนี้แหละครับ
อยู่บ้านนี้ประกอบ power ด้วย
ครับผม
ทำอะไรอยู่ครับ ช่วงนี้
ตกงานครับ
ตกงาน
ครับผม
เจ็บไหมครับอาจารย์
เจ็บเจ็บ
<laughs> หยอกเล่นเด้ออาจารย์หยอกเล่นเด้อ อาจารย์ประกอบ power นานหรือยัง
โอ้น่าจะ20 ปีแล้ว
20 ปีโอ้โหประสบการณ์ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
แก่แล้ว
แก่แล้ว
อืม
เอ๊ะอย่าพูดคำว่าเก๋วะ พูดเบาๆกับเจี๊ยบ <laughs> อ่ะฝากอันนี้ครับใครสนใจประกอบ
ครับผม
power ก็ช่างเบิ้มเนาะ
ครับผม
มีเฟซไหมอาจารย์
โอ้ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ
เบอร์โทรแล้วครับ
โอ้เบอร์โทรก็ตามนู่นแล้วครับเขาก็มีอยู่
อ๋
ติดต่อผ่านทีมงานได้ครับ
ตามเขาแล้วครับ
อติดต่อผ่านทีมงานดีกว่าเนาะ ช่างรู้สึกว่าจะอายๆนิดนึงเนาะอาจารย์ โอ้
ฟังไม่ค่อยได้ออกงาน
ไปเราตู้ลำโพงของเราดีกว่าครับ มาเป็นตู้ที่ตีเอง
ตู้ที่ทำเองครับแต่ขอเขาเรียบร้อยครับ
ทำ ขอสูตรเขา
ขอสูตรเขาเรียบร้อยครับ
ถูกต้องเรียบร้อยเนาะ
ถูกต้องเรียบร้อยครับ
ไม่ได้ทำขาย
ไม่ได้ทำขายครับ
ทำใช้เอง
ทำใช้เองครับ
สูตรนี้ก็ที่คุ้นเคยกันดีเนาะของอาจารย์สมนึก
ครับผมของอาจารย์สมนึกน้อยอุบลครับ
เนาะ นี่ฮะเป็น SNS ตู้ที่ มีช่องลมหน้าหลัง
ใช่
แจ๋วครับสูตรนี้จะได้อยู่ใกล้นี่จุก ถอยไปนี่จะได้ลูกเบ็ดนิ่มลอยไกลครับผม็
ก ชอบตรงนี้ครับเบสนิ่มแล้วก็
นะเนาะ
ไกลๆหน่อยลอย
ใช่ครับ
นี่ครับ
อาจารย์ใช้ดอกของอะไรครับ
ดอกของทำครับ
ดอกทรัมป์
1,200 วัตต์
1,200 วัตต์ ทั้ง6ใบไหม
ทั้ง6ใบครับ
แจ๋วเลยครับนี่ สวยครับสูตรนี้คุ้นเคยกันดีครับ
สูตรนี้ก็เห็นใช้กันเยอะครับ
ใช่เสียงดีครับอาจารย์
เสียงดีครับ
เป็นเสียงที่เป็นสูตรที่ประทับใจผมเหมือนกันนะ มาเสียงกลางครับอาจารย์
เสียงกลาง จะเป็นของ ไม่แน่ใจว่าของยี่ห้ออะไรครับเพราะว่า ซื้อมือสองมาครับ
ซื้อมือสองมา ซื้อมาจากไหนครับตู้
ซื้อมาจากอาจารย์ตั้มนะครับ
อาจารย์ตั้มสีขอเนาะ
ที่สีขอครับ
ซื้อมาทั้งหมดกี่ใบครับอาจารย์
ทั้งหมด6ใบครับ
6ใบ แล้วดอกล่ะครับอาจารย์
ดอกเป็นของ P200 ครับ แต่
P200
ดอกรุ่นนี้ใช้มาตั้งแต่ ทำเครื่องเสียงแรกๆครับ
กี่ปีอาจารย์
ประมาณ10 กว่าปีได้ครับ
10 กว่าปี
ผมยัง ยอมรับเลยครับมันยังอยู่สภาพดีครับ
ดอก10 กว่าปีนะอาจารย์
ใช่ครับ
โอ้ โหเป็นไปได้เนาะอาจารย์
เป็นไปได้ครับ
ดอก10 กว่าปี
ใช่ครับ
โอ้ แล้วเสียงแหลมนะครับอาจารย์
เสียงแหลมเป็นของ NTS ครับ
เสียงแหลมเป็น NTS
ครับผมปาก8นิ้วครับ
ปาก8 นิ้วเนาะ อาจารย์ใช้ network ไหม
อันนี้จะไม่ได้ใช้ network ครับจะเป็น C
สี่ขั้นแหลม
คันแหลมไหม
สี่ขั้นแหลมเนาะ
ครับผม
อ๋อ ก็จะประมาณนี้เนาะอะไร
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอ้ดอก
พวกชุดแขวนก็มาทำเพิ่มที่หลังครับข้างหลังก็ทำเองเนี่ย
อ๋อ เออ โอ้ดอก
มาปรับแต่งอะไรนิดหน่อยครับให้มันเข้ากับ
เข้ากับดอก
ดอก
โอ้ดอกเสียงกลาง10 กว่าปี ยังอยู่ยงคงกระพัน
ยังอยู่ยงครับ
<laughs> สุดยอดทั้งนั้นน่ะ
พอดีมัน ขึ้นไปสูงเลยไม่ได้เปิดไว้ให้ดูครับ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์อย่างน้อยก็พอได้ทราบรายละเอียดให้กับ FC พี่น้องเครื่องเสียงได้ฟังกันได้ชมกัน ทั้งนั้นเดี๋ยวฟัง sound อีกรอบหนึ่งดีกว่าครับไปะเดี๋ยวเราฟัง
โอเคครับ
sound เลยครับ มาฟัง sound อีกรอบครับ
ลงหางามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจหักจนเมามัวเกิดอยาก ถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งมุมใดก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อจำจันส่งสายตามา อย่าเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัวย่านถึกลูกเป็นของผู้เป็นผัวบอกกล้าขี้สัวคือเอาไว้ หักบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในกฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่ผิดดอกนา ลงหักเมียเขา คันเว้ากะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินกอดความเหงา บัดยามคิดฮอด คิดไว้ในใจยามกินกับผัวอย่าเข้าไปก่อ ได้แค่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิกันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าเหตุสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้ายินดีฮักเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว ลงหักเมียเขา ขันเว้ากะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอด คิดไว้ในใจยามกินกับผัวอย่าเข้าไปปลอบได้แค่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิกันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอด ไอ้บอกเคยเบายินดีหับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว เรื่องอดีตไอ้บอกเคยเบายินดีหับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว เม็ดมีผัวกระซางเนื้อใครเป็นหนางามๆขึ้นจังบกอนี่กะ พอเอาจะได้เนาะ สู้เขาป้าสู้เขา
พอแล้วอาจารย์พอแล้ว โอ้ มันเป็นสูตรที่ดีมากนะครับ แต่วันนี้มันจะมีจุดบอดเรื่องเพราะมีผนังกำแพงบ้านนะครับ บางจุดมันจะมีจุดบอดแล้วก็ยังไม่ได้จูนด้วยครับ ยังไม่ได้จูนนะมันจะมีจุดบอดเรื่องเสียงนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าตู้สูตรนี้เป็นตู้เบสที่ดี สูตรหนึ่งเลยครับ น่าใช้ครับ SNS สูตรของอาจารย์สมนึกนะครับ เป็นสูตรที่ว่าอยู่ใกล้นี่จุกนะครับ แล้วก็ถอยไปนี่ได้เบสได้ลูกเบสที่นุ่มลึกครับ นุ่มลึกลอย ผม ชื่นชอบเสียงกลางไอเสียงกลางโดเสียงกลาง10 กว่าปีนะครับ เสียงโอ้โห เสียงยังแบบแจ่มมาก เสียงกลางออกมาแจ่มมาก ต้องขอบคุณทีมงานนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มาฟังเสียงของระบบเสียงของเขานะครับ วันนี้ อ๋อสุดท้ายแล้วครับอาจารย์
ครับผม
ก็ไม่มีอะไรเนาะมีแต่ต้องให้อาจารย์ฝากทีมงาน
ครับ
ฝากเลยครับ
ก็ ฝากทีมงานเปเล่ซาวไว้ด้วยนะครับผมเป็นอาจจะเป็นน้องใหม่ ในวงการนะครับ ที่อาจจะคนรู้จักน้อยอย่างเงี้ยครับ ก็แต่ว่าทำมานานแล้วเป็น10 กว่าปีได้ครับ
อ่ะ
ตั้งแต่ผม เรียนอยู่ป.6 อะครับ
โอ้สุดยอดครับ
ครับผม
ก็ฝากไว้ด้วยครับอีกทีมงานเนาะเปเล่ซาวครับ บ้านสองห้อง
บ้านสองห้องครับ
ผมก็จำชื่อบ้านอาจารย์ไม่ค่อยได้นะ <laughs> อ่ะ นี่ครับเปเล่ซาวนะครับ นี่ บ้านสองห้องตำบลหัวงัวอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับผมวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมมาเยือนทีมงานฝั่งนี้บ้าง
สนม
นานๆได้มาทีเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าแรกของเจ้าที่สองของอำเภอสนมที่ผมได้มา ไหน อ๋อเจ้าที่สามได้ครับสูตรเบสเดียวกัน
เจ้าที่สาม
ได้ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะอาจารย์มีงานเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ นี่ครับทีมงานเครื่องเสียงด้วยกันครับอาจารย์ ติดต่อเบอร์โทรอาจารย์แล้วก็ Facebook อาจารย์
เบอร์โทรก็ 083 384 1376 ครับ
ครับผม
Facebook อ่ะถาวรพิมพ์น้อยครับ ตามนี้เลยครับ
ถาวรพิมพ์น้อยนี่ตามนี้เลยครับ
ตามนี้เลยครับ
ต้องการเครื่องเสียงเนาะ เครื่องเสียงรถแห่ด้วยบ่อาจารย์
รถแห่ก็เป็นรถแห่
แห่ซาว
แห่ซาวครับ
อ๋ออ่ะรถแห่ซาวเนี่ยครับประดับงานบ้านใกล้บ้านไกลแถวๆนี้นะครับ ราคาชุดนี้รับประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์แถวๆบ้าน
แถวๆบ้านก็ประมาณ ถ้าเป็นงานเปิดกลางคืนก็คืนละพันครับ
คือละพัน
คืนละพันหรือใช่ครับ
ชุดนี้นะ อาจารย์อย่าพูดเล่นวะ
มันช่วงนี้มันรับแพงไม่ได้ครับ มันได้ประมาณนี้ครับ
คืนละพัน
ใช่ครับคืนละพัน
เอ๊ะจ้างไปบ้านผมหรือว่านี่นะ
คืนละพันถึง1,500ครับ คือประมาณเนี้ย
1,500 1,000 ถึง 1,500เนาะ
ใช่ครับ1,000 ถึง 1,500
ต่อคืน
ต่อคืนครับ
ต่อคืนเนาะอ่ะราคาก็ไม่แรงครับ
ไม่แพงครับ
เนี่ยกับขุมพลังก็นี่สวยสดงดงามครับผม น้ำเสียงโอเคเลยแจ๋วเลยครับอาจารย์ อ่ะก็ฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานครับผมเปเล่ซาวด์บ้าน สองห้อง <laughs> ตำบลหัวงัวอำเภอสนมครับผมอีกหนึ่งทีมงาน มีงานมีการก็เรียกไปรับใช้ได้ครับได้ข่าวว่าจะไปร้อยเอ็ดดิ
ใช่ใช่ครับประมาณเดือน
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจครับ
ครับ
แต่ว่าเจ้าภาพก็ติดต่ออยู่แล้ว
รอ ครับเดือนหน้าครับ
อ่ะ เดือนหน้าอ่ะโอเคขอให้ทีมงานได้งานแล้วกันครับผมไปร้อยเอ็ดแจ๋วเลยครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ